ครับเดี๋ยวมาเริ่มค้นหากันเลยนะครับ ผมมีบอร์ด ขอทดลองอยู่นะครับ ก็ มี resistor นะครับหรือตัวต้านทานนะฮะ อันนี้ตัวต้านทาน 1K นะครับ อันที่จริงต้องใช้ 500 โอห์ม แต่ผมไม่มีนะครับผมก็จะใช้ไอ้ 1K นี่แหละนะฮะในการ ทดลองนะครับศึกษาดู แล้วก็จะใช้หลอดไฟ LED นะครับ หลอด LED นะฮะ ในการ วัด หา ว่าไฟเนี่ย ไฟของกล่องเนี่ย ที่จ่ายมาสายไฟเส้นใหญ่เนี่ย มันมาครบทั้ง3เส้นหรือเปล่านะครับ มีเส้นไหนเส้นหนึ่งไม่มาหรือเปล่านะฮะ ครับต่อไปก็จะเสียบสายนะครับเสียบสายไฟนะฮะเริ่มจากสีเหลืองก่อนเลยเหลืองผมจะเสียบที่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะฮะ ต้องเสียบ ผ่านตัวต้านทานนะครับฝั่งนี้เป็น ขั้วลบนะฮะจริงไหม จริงนะครับ ฝั่งนี้เป็นขั้วลบนะครับหรือเป็นขา K นะครับ ขา K ฝั่งนี้ขา A นะครับขั้วบวกนะครับขั้วบวกต้องเสียบผ่านตัว R นะครับต้องเสียบผ่าน resistor นะครับหรือตัวต้านทานก็คือฝั่งนี้นะครับ ก็จะเสียบอยู่อย่างนี้ครับ เสียบลงไปครับสายสีเหลือง ต่อไปครับสายสี ขาวครับ สีขาวนะครับ ก็จะเสียบผ่านตัว R ตัวที่2นะครับตัวนี้นะครับ ตัวลดแรงดันนะครับ resistor เสียบเข้าไป ครับ ต่อไปสีเขียวนะครับ สีเขียวจะเสียบหลอดที่3ตรงนี้นะครับ นะครับ คราวนี้ทุกคนสงสัยนะครับ ว่า ภายใน3สายเนี่ยสายไหนเป็นไฟบวกแล้วสายไหนเป็นไฟลบนะครับ คำตอบก็คือ ในสายไฟ1เส้นเนี่ยเป็นได้ทั้งบวกและก็ลบนะครับเป็นได้ทั้งบวกและก็ลบนะครับ เนื่องจากว่าภายในกล่องเนี่ยมีระบบ control นะครับ สลับเฟสหรือสลับขั้วอยู่ด้านในนั่นเองนะครับ จะมองเห็นไหมเนี่ย น่าจะมองเห็นแหละเนาะ ขยับเข้ามา ไกลๆนิดนึง ต่อไปนะครับต่อไป เดี๋ยวผมจะกด สวิตช์สตาร์ทนะครับแล้วดูว่าไฟ เส้นไหนไม่มานะครับ อ้าวผมลืมต่อสายนี้เข้าคืนนะครับสายนี้ก็จะเป็นไฟลบของหลอดนี้นะครับสายสีเหลืองตัวเนี้ย นะครับ จะอธิบายยังไง อธิบายอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ สมมุติว่า สีเหลืองนะครับปล่อยไฟบวกออกมานะครับ ไฟลบก็จะเป็นหลอดสี นี่จะเป็นสายสีเขียวนะครับ สายสีเขียวนะฮะ เหลืองปล่อยบวก เหลืองปล่อยบวกมานะครับเขียวจะเป็นไฟลบหรือลงกราวนั่นเองนะครับถ้าเกิด ขาวเป็นบวกเหลืองจะเป็น ลบนะครับหรือเป็นกาวถ้าเขียวเป็นบวก นะครับขาวจะเป็นลบหรือลงกราวนะครับ ต้องต่อสายชุด CKP ของขดลวดเอาไว้นะครับสายเนี้ยนะ สายชุด CKP ของขดลวดนะครับต้องต่อไว้นะครับ ถ้าไม่ต่อระบบจะไม่ทำงานนะครับจะฟ้อง error นะครับ จะติดโค้ดอยู่บนหน้าจอนั่นเองนะครับ เสียบแป๊ก เข้าไปนะครับ มีโฆษณาด้วย ไม่เป็นไรนะครับก็ผ่านไป เดี๋ยวผมจะลองเปิดสวิตช์สตาร์ทนะครับ เปิดสวิตช์สตาร์ทครับ เสียงปั๊มทำงานแล้วครับกดสวิตช์สตาร์ทครับ เห็นไหม ไฟแค่กระพริบนะครับ สวิตช์สตาร์ทอยู่นี่เนาะแบตเตอรี่อยู่นี่นะครับ มองเห็นไหมเนี่ย สังเกตที่หลอดไฟเอานะครับ หลอดไฟเพียงหลอดนี้กระพริบอยู่หลอดเดียวนะครับ นั่นก็แปลว่า สายฝั่งนี้สายสีเหลืองนะครับเป็นไฟขั้วลบสายสีขาวเป็นไฟขั้วบวกนะครับ กดสตาร์ทดู กระพริบ2หลอดนะครับ แปลว่า เฟสนี้ เป็นลบ เฟสสีเขียวเป็นลบนะครับ ลบนี่ ไม่ใช่สิ เฟสสีเขียวเป็นบวกนะครับเฟสสีเหลืองเป็นลบนะครับเขียวเป็นบวกเหลืองเป็นลบนะครับ ครับ หลังจากที่เรา ศึกษาแล้วนะครับว่า ทำไมล้อแม่เหล็กถึง ขยับได้บ้างแล้วก็บางครั้งก็ไม่ขยับเลยนะครับเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ แล้วทำไม รถถึงยังสตาร์ทติดนะครับ แต่บางครั้งก็กดสตาร์ทระบบสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ สาเหตุก็มาจาก กล่อง ECU นะครับ ไม่สามารถปล่อยไฟบวกนะครับมาทางสายไฟเส้นสี แดงแถบ ส้มได้นะครับสีแดงแถบเหลืองแดงแถบส้มขอโทษทีนะครับ นี่นะครับไม่สามารถจ่ายไฟบวกมาให้สายไฟเส้นนี้ได้นะครับ แล้วก็ เราได้ผลสรุปแล้วนะครับว่าอะไรมันเสียนะครับก็คือ กล่อง ECU เสียนะครับ บางคนอาจจะถามว่าเอ้ากล่อง ECU เสีย ยังไงก็มันยังสตาร์ทติดอยู่ มันเสียแค่นะครับ มันเสียแค่มันไม่จ่ายไฟบวกออกมาเส้นนี้ จ่ายไฟบวกออกมาสีแดงแถบเหลืองเนี่ยนะครับ ส่วนสีแดงแถบขาวกับแดงแถบน้ำเงินเนี่ย ไฟมันจ่ายออกมาได้นะครับไฟบวกจ่ายออกมาได้นะฮะ มันก็เลยทำให้ จังหวะของการผลักล้อแม่เหล็กเนี่ย ล้อแม่เหล็กไม่หมุนนะครับไม่ทำงานนั่นเองนะครับ คราวนี้ เราจะมา เปลี่ยนกล่อง ECU กัน เปลี่ยนกล่อง ECU กันนะครับซึ่งรหัสของกล่องรุ่นนี้ก็จะเป็น นะครับ นี่นะฮะ K59T11 นะครับ K59T11 นะ ผมก็ได้ทำการ เบิกอะไหล่มาแล้วนะครับซึ่งราคาก็ สูงเอาเรื่องนะครับ จุ้งๆเลยนะครับ ใครจะไม่เปลี่ยนก็ได้นะครับ แต่ เวลาจะสตาร์ทรถเนี่ยต้องมานั่งหมุนแม่เหล็กนะครับ หมุนแม่เหล็กซึ่งก่อนจะถึงแม่เหล็กเนี่ยก็มีหม้อน้ำนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถ เอามือล้วงเข้าไปหมุนได้นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือ หมุนฝั่ง สายพานนะครับหมุนฝั่งสายพาน ก่อนจะสตาร์ทเนี่ยต้องมีบล็อกเบอร์22กับตัว T นะครับ ตัว T ด้ามบล็อกนะครับขอโทษทีเปลี่ยนไปหน่อยนะไปหมุน ล้อแม่เหล็กนะครับหมุนเข้าเหวี่ยงนะครับให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เราจะสามารถสตาร์ทรถได้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยมันก็เกิดความลำบากนะครับในการที่จะทำอย่างนั้นนะฮะ และอีกอย่างหนึ่ง ลูกค้านะครับก็ใช้รถในการ วิ่งไรเดอร์นะครับหรือส่ง อาจจะเป็นส่งของส่งเอกสารอะไรพวกนี้นะครับ ก็คงจะไม่มีเวลามัน มานั่งหมุนนะครับ สาเหตุที่มันเสียนะครับก็คือ รถเนี่ยแบตเตอรี่หมด นะครับแบตเตอรี่หมด แล้วก็ ไม่มีแบตเตอรี่พ่วงนะครับแบตเตอรี่พ่วง ที่จะสตาร์ทรถเนี่ยให้มัน ได้นะฮะให้รถสตาร์ทติดได้ ก็อาจจะไปส่งของในที่ที่มันห่างไกลนะครับ อาจจะไม่มีร้านซ่อมหรืออาจจะยังไงนะครับ แต่ มี เขาเรียกอะไรอะ switching หรือตัวไว้ jump start นะครับ เอามาจัมเพื่อที่จะสตาร์ทให้มันติดนะครับ แต่ปรากฏว่า switching ตัวนั้นนะครับ อาจจะปรับแรงดันไฟได้นะครับ อาจจะปรับแรงดันไฟได้ ซึ่ง ก็อาจจะไม่ได้สังเกตนะครับว่า มันเกินกำลังของรถที่จะรับได้หรือเปล่านะครับ ก็ทำการพ่วงแล้วก็ jump start รถก็สตาร์ทติดนะครับ แต่หลังจาก ที่มาดับเครื่องแล้วจะสตาร์ทใหม่อีกรอบสตาร์ทไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ ไม่ติดอีกเลยนะฮะแต่คราวนี้พอมาหาช่างเนี่ย ช่างก็ค้นหาสาเหตุนะครับเฮ้ยพอเราขยับล้อแม่เหล็กแล้วมันสามารถสตาร์ทเครื่องได้นะครับ แล้วก็ดีใจนะ แต่พอเราดับเครื่องแล้ว เราจะลองสตาร์ทใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้อีกอ่ะในปัญหาโลกแตกครับ ก็เลยได้ทำการนะครับ สั่งชุดขดลวดเนี่ย มาทดลองนะครับ หลังจากที่เราตรวจสอบเบื้องต้นไปแล้วนะครับ แต่โค้ดก็ไม่มีโชว์นะครับ โค้ดบนเรือนไมล์เนี่ยไม่มีโชว์ไม่มีติดอะไรนะครับ ระบบพร้อมปกติทุกอย่าง แต่ไม่สามารถกดสตาร์ทแล้ว ล้อแม่เหล็กหมุนได้นะครับ เครื่องยนต์ไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับ ก็ได้ทำการลงทุน หลายบาทเลยล่ะชุดขดลวดก็หลายบาทเนาะ นะครับ แล้วก็ ลงทุนอีกอย่างหนึ่งก็คือล้อแม่เหล็กนะครับ เพราะว่าผมก็เคยเจอกรณีล้อแม่เหล็กเสียนะครับ ซึ่งลักษณะอาการเดียวกันนะครับ ไม่สามารถสตาร์ทรถได้ อันนี้เป็นล้อแม่เหล็กอันใหม่นะครับ ซึ่งลงทุนนะครับมาทดลองเพื่อรถคันนี้ โดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นช่างเนี่ยก็ต้องลงทุนกันเยอะพอสมควรนะครับ เพื่อที่จะให้รถของลูกค้าเนี่ยได้มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ได้หายจากอาการ ที่เสียอยู่นะครับทางช่างก็ทำการลงทุนมากนะครับ ทำไมถึงไม่ซื้อกล่องเลยนะครับ <laughs> กล่องเนี่ย ราคาเป็น2เท่าของไอ้ชุดขดลวดนะครับกับล้อแม่เหล็กนะครับ <laughs> ราคาเป็น2เท่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ทำการตรวจเช็คแล้วก็ทดลองจาก อะไหล่ ที่ราคาถูกกว่าก่อนนะครับ ค่อยขยับขึ้นไปถึงราคาที่แพงที่สุดนะครับ แต่คราวนี้ ไอ้อะไหล่เนี่ย ชิ้นที่ราคาถูกเนี่ยหลังจากเราเอามาทดลองแล้วอาการมันเหมือนเดิมนะครับ ก็ ไม่ได้หายนะครับ ทำไม ถึงไม่ confirm ว่ากล่องพังเลยนะครับ ก็รถมันยังสตาร์ทได้นะเครื่องติดบินออกไปได้นะครับ แต่เราจอดแล้วมาสตาร์ทใหม่มันไม่ได้นะครับ เป็นบางครั้งนั่นเองนะครับ